พระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ในวันนี้นะครับที่เรามีโอกาสได้เข้ามาเฝ้าพระเจ้านะครับและเข้ามา และรับความรักของพระเจ้านะครับ ขอให้เราอยู่ในความรักแท้นั่นคือในความรักของพระเยซูพระเจ้านะครับ ครับเช้าวันนี้เรามีโอกาสได้มาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบห้านะครับสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบห้า เรา นะครับกำลังเรียนรู้นะครับถึง ประวัติของนะครับอิสราเอลนะครับซึ่งถูกแบ่งออกเป็นสองอาณาจักรนะครับคืออาณาจักรเหนือแล้วก็อาณาจักรใต้ อาณาจักรเหนือนะครับเรียกว่าอาณาจักรอิสราเอลนะครับแล้วก็มีเมืองหลวงชื่อสมาเรียนะครับอยู่ที่นั่นนะส่วนอาณาจักรใต้นะครับเรียกว่าอาณาจักรยูดาห์นะครับแล้วก็มีกรุงเยรูซาเล็มนะครับเป็นเมืองหลวง นะครับพระเจ้าทรงรักแล้วก็พระเจ้าทรง นะหวงแหนนะครับอิสราเอลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นอาณาจักรเหนือหรือว่าอาณาจักรใต้แต่ว่านะความบาปที่เกิดขึ้นนะครับทำให้นะเกิดการแบ่งแยกนะครับแล้วก็ เราเห็นว่าอาณาจักรเหนือก็แยกตัวออกไปนะครับแล้วก็มีการสร้างนะรูปโคทองคำนะครับ ไว้สำหรับให้ประชาชนกราบไหว้นมัสการนะครับสิ่งเหล่านั้นนะครับก็เห็นถึงเรียกว่าการยกย่องใน ฝีมือนะครับในความสามารถของตนเองนะครับแล้วก็เรียกว่ายกสิ่งนี้มาเป็นพระเจ้าแทนพระเจ้านะครับนี่คือความบาปที่เกิดขึ้นนะครับในอาณาจักรเหนือนะครับหรืออาณาจักรอิสราเอลนะครับ แล้วก็ในส่วนของอาณาจักรยูดาห์นะครับก็มีการสร้างปูชนียสถานสูงนะครับในสมัยของโซโลมอนก็สร้างสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับแล้วก็มันก็เป็นความบาปที่ตกทอดมาถึงนะครับประชาชนผู้คนนะครับในเวลานั้นเขามีการนมัสการพระเจ้านะครับในพระวิหารของพระเจ้านะที่โซโลมอนสร้างอย่างยิ่งใหญ่แต่ว่าหลายครั้งเขาก็ได้ละเลยนะครับแล้วก็ไปนมัสการพระต่างๆนะครับในปูชนียสถานที่โซโลมอนได้สร้างนะครับเพราะว่าโซโลมอนก็รับอิทธิพลรับความคิดนะครับมาจากโลกนะครับนำเอาพระต่างๆนะครับที่ ภรรยาหรือมเหสีนะครับ หรือราชธิดานะครับของเมืองต่างๆอาณาจักรต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็สร้างมีโอกาส ก็ได้สร้างสิ่งนี้แล้วก็ทำให้ความบาปนี้ก็แพร่ไปสู่ประชาชนนะครับแล้วก็ตกทอดนะครับเป็นความบาปมาหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับในเช้าวันนี้ในพระคำของพระเจ้าที่เราจะมีโอกาสได้ดูด้วยกัน ก็ในบทที่สิบห้านะครับก็พูดถึง นะครับ อาณาจักรยูดาห์นะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปนะก็มีการเทียบเคียงนะครับบอกว่าในปีที่ยี่สิบเจ็ดแห่งรัชกาลเยโรโบอัมพระราชาแห่งอิสราเอลนะครับเมื่อเทียบเวลา เทียบเวลากันนะครับกับในเวลาที่กษัตริย์เยโรโบอัมแห่งอิสราเอลครอบครองเนี่ยนะครับทรงเป็นกษัตริย์อยู่ได้ยี่สิบเจ็ดปีนะครับอาซาริยาพระราชโอรสของอามาซิยาพระราชาแห่งยูดาห์ได้ขึ้นครองราชย์นะครับอาซาริยานะครับก็เป็นลูกของอามาซิยานะครับกษัตริย์ก่อนหน้านี้นะครับที่เริ่มต้นก็ดีนะครับแต่ว่าจิตใจก็พยองขึ้น และความเย่อหยิ่งก็ทำให้นะครับตนเองก็คิดว่าตนเองเข้มแข็งนะครับมีความสำเร็จได้ด้วยทหารหรือกองทัพของตัวเองแล้วก็มีใจพยองขึ้นในที่สุดก็พ่ายแพ้ในสงครามและหลังจากนั้นก็สิ้นพระชนม์ไปนะครับและมาถึงสมัยของลูกก็คืออาซาริยานะครับกษัตริย์อาซาริยานั้นมีชื่ออีกชื่อหนึ่งนะครับที่ เขียนในพระคัมภีร์ก็อาจจะใช้ชื่อว่ากษัตริย์อุสซียานะครับอาซาริยานะฮะ แล้วก็มีอีกพระนามหนึ่งนะครับว่าอุสซียาจริงๆแล้วก็เป็นชื่อเดียวกันนะครับแต่ว่าการเขียนการบันทึกหรือการออกเสียงอาจจะนะแตกต่างกันไปนะครับก็เรียกว่าเป็น ชื่อที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าเราอาจจะคุ้นเคยใน ชื่อว่ากษัตริย์อุสซียานะครับในพระธรรมของพระเจ้าในพระธรรม อิสยาห์นะครับ ก็พูดถึงนะครับชื่อของอุสซียานี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่ากษัตริย์อุสซียาสิ้นพระชนม์นะครับในอิสยาห์บทที่หกข้อหนึ่งนะครับก็อาจจะทำให้เราคุ้นเคยกับคำว่าอุสซียานะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของกษัตริย์อุสซียาหรือว่ากษัตริย์อาซาริยานะครับพระคำของพระเจ้าบอกว่าเมื่อเริ่มครองราชย์พระองค์ก็ครองราชย์ตั้งแต่อายุสิบหกปีนะครับก็ยัง วัยรุ่นอยู่เลยทีเดียวนะครับก็นะและพระองค์ทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มห้าสิบสองปีนะครับก็เป็นกษัตริย์ที่ครองราชย์ค่อนข้างยาวนานทีเดียวนะครับ และพระราชนะครับพระราชมารดาของพระองค์มีนามว่าเยโคริยาชาวเยรูซาเล็มนะครับนี่ก็เป็นพระคำของพระเจ้าก็พูดถึงนะครับว่ามี แม่นะครับชื่อเยโคริยานะครับก็แม่เป็นชาวเยรูซาเล็มนะครับก็เป็นคนในแถวยูดาห์นะครับเพราะฉะนั้นก็ทำให้การสอนนะครับหรืออะไรต่างๆนะครับก็นะตกทอดมาถึงลูก ไม่ได้นำนะครับเรื่องราวของพระอื่นพระต่างชาตินะครับเข้ามาสอนนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเห็นได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเมื่อเรา ตัดสินใจนะครับแต่งงานนะครับก็ถ้าเราตัดสินใจแต่งงานกับคนที่ไม่เชื่อในพระเจ้าหรือมีความเชื่อที่แตกต่างไปนะครับเราก็จะได้รับอิทธิพลนะครับและอิทธิพลนั้นก็ส่งมาถึงลูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับและแม่ก็เป็นคนเป็นคนที่สำคัญนะครับในการที่จะอบรมนะครับสั่งสอนลูกนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าก็พูดถึงนะครับว่าชื่ออะไรนะครับแล้วก็ เป็นคนชาวอะไรนะครับก็จะพูดถึงพื้นเพนะความเชื่อนะบ่งบอกความเชื่อของแม่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ และเราเห็นในข้อที่สามนะครับเป็นผลนะที่ตามมาผลที่เกิดขึ้นจากการอบรมสั่งสอนนะครับลูกนะฮะก็นะเห็นในข้อที่สามบอกพระองค์ทรงทำสิ่งที่ชอบธรรมในสายพระเนตรของพระยาเวห์เหมือนทุกอย่างที่อามาซิยาพระราชบิดาของพระองค์ทรงกระทำนะครับก็เห็นนะว่าพ่อแม่เป็นอย่างไรนะครับการเป็นแบบอย่างลูกได้เห็นอะไรนะครับก็มีผลสะท้อนนะครับแล้วก็นะฮะลูกก็ซึมซับสิ่งนี้แล้วก็นะครับ เราก็เห็นเมื่อเขามาเป็นผู้ปกครองเป็นผู้นำนะครับก็กระทำตามแบบอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้องแบบอย่างก็สำคัญนะครับพ่อแม่ก็มีอิทธิพลต่อลูกอย่างมากเลยทีเดียวนะครับแต่เว้นแต่ปูชนียสถานสูงก็ยังไม่ถูกกำจัดเสียนี่ก็เป็นเรียกว่าเป็นปมเป็นแผลที่นะเปิดช่องอยู่นะครับเราเห็นมาหลาย ชั่วอายุคนนะครับที่สิ่งนี้ก็ยังถูก เก็บอยู่นะครับแล้วก็ยังมีอยู่และเพราะว่าพระยาเวห์นะครับพระคำของพระเจ้าในข้อที่ห้า ก็บอกว่าพระยาเวห์ทรงลงโทษพระราชาพระองค์ก็ทรงเป็นโรคเรื้อนจนถึงวันสิ้นพระชนม์และพระองค์ประทับในวังต่างหากนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวชีวิตของกษัตริย์นะอุสซียาหรือว่ากษัตริย์อาซาริยานะครับในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์นี้ไม่ได้บ่งบอกว่านะกษัตริย์ อุสซียาหรือกษัตริย์อาซาริยาเนี่ยนะทำผิดอะไรนะครับพระเจ้าจึงลงโทษนะพระองค์เป็นโรคเรื้อนถ้าเราอ่านมาก่อนหน้านี้นะครับนะก็จะบอกว่านะทำสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าไม่ได้นะรื้อปูชนียสถานสูงนะครับพระเจ้าทรงลงโทษพระราชานะครับอะไรเป็นสาเหตุของการลงโทษนี้นะครับไม่ได้บ่งบอกในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์แต่ว่าถูกบันทึกไว้ในพระธรรมสองพงศาวดารนะครับบทที่ยี่สิบหกนะครับในพระคัมภีร์ของพี่น้องก็จะมีตัวเลขบางๆนะครับอยู่ใต้หัวข้อนะครับด้านบนนะครับก็จะพูดถึงเรื่องราวชีวิตของกษัตริย์อุสซียานะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับแน่นอนนะพระองค์ทรงครองราชย์อย่างยาวนานนะครับพระองค์ทรงเริ่มต้นนะครับ ด้วยการเชื่อฟังพระเจ้าแต่เมื่อนะครับพระเจ้าทรงอวยพรนะครับกษัตริย์อุสยานะครับมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งนะแล้วนะครับปรากฏว่าเกิดอะไรขึ้น กับกษัตริย์อุสยาพระเจ้าจึงลงโทษนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องก็สามารถที่จะกลับไปนะครับ อ่านเพิ่มเติมนะครับในพระธรรมสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบหกนะครับตั้งแต่ข้อสิบหกนะครับเป็นต้นไปก็จะนำส่วนหนึ่งนะครับมาขยายความให้กับพี่น้องในเช้าวันนี้นะครับบอกว่าแต่เมื่อทรงเข้มแข็งแล้วพระองค์ก็มีพระทัยพยองขึ้นจนทำให้เสื่อมลง พี่น้องนี่คือนะครับนะสาเหตุที่นะครับพระเจ้าทรงกริ้วพระเจ้าทรงลงโทษเขาเพราะความหยิ่ง นะครับกษัตริย์อุสยาเมื่อทรงเข้มแข็งแล้วพระองค์มีถ่ายพระทัยพยองขึ้นก่อนหน้านี้พ่อของนะครับอุสยานะครับก็เช่นเดียวกันอามาซิยาก็เช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีความมั่นคงเมื่อชนะรบนะมีความ สำเร็จแล้วก็ปรากฏว่ามีใจเย่อหยิ่งแล้วก็คิดว่าด้วยกองทัพด้วยกำลังของตัวเองนำความสำเร็จมาให้ในที่สุดก็พ่ายแพ้เช่นเดียวกันนะครับเราเห็นนะครับที่นี่อาซาริยาหรือว่ากษัตริย์อุสยาเมื่อเข้มแข็งแล้วพระองค์ก็พยองจนทำให้เสื่อมลงพี่น้องความเย่อหยิ่งความพยองนำการเสื่อมลง พี่น้องขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเรานะครับในเช้าวันนี้ตรัสและก็เตือนเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าก็บอกกับเราในพระคัมภีร์หลายครั้งนะครับเมื่อความเย่อหยิ่งนะครับเข้ามานะครับความเย่อหยิ่งก็นำหน้าการล้มลงนะครับ นี่เป็นสิ่งที่เราเห็นนะตัวอย่างของผู้นำนะครับในพระคัมภีร์หลายตอนด้วยกันนะครับความสำเร็จนะเมื่อเขาสำเร็จแล้วจิตใจก็เย่อหยิ่งนะครับทำให้เขานะพยองขึ้นนำความเสื่อมลงเพราะพระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์ทรงเข้าไปเผาเครื่องหอมบนแท่นบูชาในพระวิหารของพระยาเวห์นะครับก็เรียกว่านะคิดว่าตัวเองเป็นกษัตริย์แล้วก็ทำอะไรก็ได้นะครับเรียกว่า รู้แก่อำนาจนะครับเกินขอบเขตนะครับของตนเองนะครับพระเจ้าให้กษัตริย์นะครับปกครองดูแลนะครับประชาชนนะครับอะไรต่างๆแต่ว่าไม่ได้ให้นะครับหน้าที่ของนะครับกษัตริย์ในการที่จะเข้ามาถวายเครื่องหอมในพระวิหารของพระเจ้านี่เป็นหน้าที่ของปุโรหิตนี่เป็นหน้าที่ของนะครับ คนเลวีลูกหลานของอาโรนนะครับที่พระเจ้าทรงโปรดชำระเขาไว้ต่างหากนะครับเพื่อปฏิบัติพระเจ้าเพื่อการนี้นะครับแต่ว่านะคิดว่าตนเองเป็นกษัตริย์แล้วก็ทำอะไรก็ได้ตามใจของเราเอง พี่น้องเราเห็นสิ่งนี้นะครับเกิดขึ้นในจิตใจของคนหลายคนเลยทีเดียวนะครับเมื่อคิดว่าตนเองเป็นผู้นำแล้วนะครับก็รู้แก่อำนาจนะทำอะไรตามใจของเรานะครับเมื่อเรามีเงินทองนะครับเราก็อยากจะทำอะไรตามใจของเราเองนะครับ เรียกว่านะครับ เราถือนะครับวิสาสะนะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่นะจำเป็นจะต้องนะฮะกลับมาทบทวนชีวิตของเราด้วยเช่นเดียวกันพี่น้องขอพระเจ้าช่วยเราเรานะจะระมัดระวังนะชีวิตของเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราประสบความสำเร็จนะครับเมื่อนะพระเจ้าอวยพรเมื่อเราเข้มแข็งขึ้นเมื่อเรามีกำลังขึ้นเพื่อเราจะไม่นะเข้าไปสู่การทดลองและนะครับนำไปสู่การล้มลงในที่สุดนะครับและปรากฏว่าในสองพงศาวดารบทที่ยี่สิบหกข้อสิบเจ็ดบอกแต่อาซาริยาปุโรหิตเข้าไปตามหลังพระองค์พร้อมกับปุโรหิตของพระยาเวห์ที่กล้าหาญอีกแปดสิบคนนะครับก็มีอาซาริยาปุโรหิตเนี่ยเข้าไปพร้อมกับปุโรหิตที่กล้าหาญนะครับแล้วก็ยืนหยัดนะ เพื่อพระเจ้านะครับแล้วก็บอกกับกษัตริย์นั้นนะครับเขาทั้งหลายขัดขวางกษัตริย์อุสยาและทูลพระองค์ว่าข้าแต่อุสยาไม่ใช่หน้าที่ของฝ่าพระบาทที่จะเผาเครื่องหอมถวายแด่พระราชานะครับนี่ไม่ใช่หน้าที่ของพระราชานะครับที่จะมาเผาเครื่องหอมแต่เป็นหน้าที่ของปุโรหิตที่เป็นลูกหลานของอาโรนผู้ซึ่งได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ไว้เพื่อเผาเครื่องหอมขอฝ่าพระบาทเสด็จออกไปจากสถานนมัสการนี้เพราะฝ่าพระบาทล่วงเกินนะครับ และฝ่าพระบาทจะไม่ได้รับเกียรติจากพระยาเวห์พระเจ้าเลยนะครับก็ต้องใช้ความกล้าหาญมากทีเดียวในการที่จะพูดนะครับแล้วก็พูดอย่างให้เกียรตินะครับกษัตริย์นะครับในเวลานี้นะและอุสยานะครับก็มีอาการตอบสนองนะครับอย่างไรเมื่อถูกเตือนอุสยาก็กริ้วนะครับโกรธขึ้นมานะครับและพระองค์มีกระถางไฟอยู่ในมือนะครับที่จะเผาเครื่องหอมและเมื่อพระองค์ทรงกริ้วต่อพวกปุโรหิตโรคเรื้อนก็เกิดขึ้นที่หน้าผากต่อหน้าปุโรหิตในพระนิเวศของพระยาเวห์ข้างแท่นเผาเครื่องหอมนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่านะครับ ซานะอุสยาก็นะเรียกว่านะ โกรธนะครับเมื่อเมื่อถูกเตือนนะตัวเองทำผิดแต่ว่าเมื่อถูกเตือนนะครับก็โกรธแล้วก็เดือดดาลขึ้นมานะครับจะทำไมนะครับฉันนะครับเป็นกษัตริย์ฉันอยากจะทำนะอะไรนะครับก็นะครับเป็นลักษณะอย่างนั้นนะเกิดขึ้นและปรากฏว่าพระเจ้าก็นะครับกริ้วแล้วก็ทำให้นะครับตัวของ กษัตริย์เองนะครับมีนะครับโรคเรื้อนเริ่มนะครับนะเรียกว่าเป็นจุดอาจจะเป็นจุดแดงๆนะครับที่หน้าผากนะครับแล้วก็เริ่มลามไปนะครับตามเนื้อตัวนะนั่นก็เป็นสิ่งที่เรียกว่านะเป็นโรคเรื้อนนะครับเป็นสิ่งที่แสดงถึงการที่จะถูกนะครับ การลงโทษนะครับในเวลานั้นและปรากฏว่ากษัตริย์อุสยาก็ทรงเป็นโรคเรื้อนนะครับพระยาเวห์ทรงลงโทษพระองค์เป็นโรคเรื้อนจนถึงวันสิ้นพระชนม์และเมื่อทรงเป็นโรคเรื้อนก็ประทับในวังที่แยกไว้ต่างหากเนื่องจากพระองค์ทรงถูกตัดออกจากพระนิเวศของพระยาเวห์ นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในที่สุดนะครับพระเจ้าก็ลงโทษนะครับ กษัตริย์อุสยานะครับทำให้เป็นโรคเรื้อนนี่ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้กษัตริย์อาซาริยาหรือกษัตริย์อุสยานั้นเป็นโรคเรื้อนเพราะความเย่อหยิ่งพี่น้องและในที่สุดก็ถูกตัดออกจากพระนิเวศของพระเจ้าพี่น้องให้เรามีโอกาสได้สำรวจชีวิตของเราเองด้วยเช่นเดียวกันเป็นอย่างไรบ้างท่าทีของเรานะครับเมื่อเราเข้มแข็งเมื่อเรามีกำลังเมื่อเรามีความมั่งคั่งเมื่อพระเจ้าอวยพรชีวิตของเรานะครับเราเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าขอให้เป็นบทเรียนที่สอนเรานะครับและในที่สุดนะหลังจากนั้นโยธามพระราชโอรสของพระองค์ก็เข้ามาดูแลควบคุมสำนักพระราชวังและปกครองประชาชนของแผ่นดินนะครับก็ลูกชายนะครับคือโยธามก็มาดูแลพระราชวังดูแลอะไรกิจการงานทั้งหมดนะครับแทนพ่อนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น พี่น้องขอพระเจ้าที่จะช่วยเราจะระมัดระวังนะครับในเรื่องนี้นะครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของกษัตริย์นะครับในทางใต้นะครับหรือว่าในอาณาจักรยูดาห์นะครับต่อมาตั้งแต่ข้อแปดนะครับก็ กลับขึ้นมานะครับพูดถึงนะครับอาณาจักรของอิสราเอลซึ่งอยู่ทางเหนือนะครับในข้อที่แปดบอกว่าในปีที่สามสิบแปดแห่งรัชกาลอาซาริยานะครับพระราชาแห่งยูดาห์เซคาริยาพระราชโอรสของเยโรโบอัมนะครับนี่เป็นเยโรโบอัมที่สองนะครับที่กล่าวถึงในบทที่สิบสี่นะครับก็ลูกของเยโรโบอัมคือเซคาริยาก็ขึ้นมานะครับเป็นกษัตริย์เป็นผู้ปกครองนะครับปกครองสมาเรียอยู่หกเดือนนะครับทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้านะนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นและในที่สุดนะครับชันลูมนะครับบุตรยาเบศก็ก่อกบฏต่อพระองค์ เราเห็นการกบฏเกิดขึ้นนะครับต่อเนื่องนะครับมีการล้มราชวงศ์นะครับเกิดขึ้นในอาณาจักรอิสราเอลหรือในอาณาจักรเหนือนะครับอยู่เรื่อยๆนะครับพระองค์ก็ถูกโค่นนะลงแล้วเขาก็นะครับประหารพระองค์เสียแล้วก็ขึ้นของราชแทนและสิ่งนี้ก็เป็นไปตามพระวจนะที่พระยาเวห์ตรัสแก่เยฮูว่าเชื้อสายของเจ้าจะนั่งบนบัลลังก์ของอิสราเอลถึงสี่ชั่วอายุคนแล้วก็เป็นดังนั้นนะครับนะ กษัตริย์เซคาริยานะครับก็เป็นลูกหลานเป็นเชื้อสายของเยฮูนะครับพี่น้องจำได้ไหมครับเยฮูก็โค่นกษัตริย์ลงนะครับแล้วก็นะทำลายพระบาอัลต่างๆนะครับนั่นเป็นสิ่งที่ชอบพระทัยในสายพระเนตรของพระเจ้าแต่นะครับเขาก็นะครับเรียกว่า ไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้าอย่างสุดใจนะครับแล้วก็นะพระเจ้าก็บอกว่าลูกหลานของเขานะครับก็จะนะครับเป็นผู้ครอบครองอยู่สี่ชั่วอายุคนนะครับถ้านับตัวของเยฮูนะครับ แล้วนะครับก็จะเป็นห้านะครับลูกก็นะสี่ลูกหลานจะสี่คนนะครับเยฮูเองเป็นราชวงศ์นะเริ่มต้นราชวงศ์นะครับเป็นคนแรกแล้วก็มาถึงเยโฮอาหาดเยโฮอาดแล้วก็เยโรโบอัมและมาถึงเซคาริยานะครับสิ่งนี้ก็ถูกบันทึกไว้นะครับตามถ้อยคำของพระเจ้านะครับที่บอก นะแล้วก็มันก็เป็นจริงดังนั้นนะครับพระคำของพระเจ้าอีกครั้งหนึ่งที่บอกที่นี่นะครับตามพระวจนะของพระเจ้าแม้เวลาจะผ่านไปนะครับแต่พระคำของพระเจ้าก็จะเป็นจริงนะครับพี่น้องสามารถที่จะอ่านได้ในพระธรรมสองพงศ์กษัตริย์บทที่สิบนะครับข้อสามสิบนะครับก็พูดถึงนะครับว่าเชื้อสายของนะเยฮูนะจะเป็นผู้ครอบครองอยู่นะครับ สี่ชั่วอายุคนนะครับนี่ก็เป็นถ้อยคำที่นะเอลิชาคนของพระเจ้าก็ได้บอกไว้นะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นนะครับและต่อมานะครับก็เมื่อชัลลูมเป็นกษัตริย์นะครับชัลลูมนะกบฏแล้วก็ได้นะครับประหารนะกษัตริย์เซคาริยานะครับกษัตริย์เซคาริยาก็ปกครองอยู่เพียงชั่วระยะเวลาสั้นๆนะครับหกเดือนเท่านั้นปรากฏว่านะครับเมื่อ ชัลลูมขึ้นมาเป็นกษัตริย์ชัลลูมก็ปกครองนะครับ อิสราเอลนะครับอยู่ได้เพียงหนึ่งเดือนเท่านั้น ชัลลูมก็นะครับ เรียกว่าถูกโค่นอีกครั้งหนึ่ง นะนี่ก็เป็น สิ่งที่ เกิดขึ้นนะครับโดยนะชัลลูมถูกโค่นโดยนะครับ เมนาเมนาเฮมนะครับบุตรกาดีนะครับซึ่งเข้าใจว่านะน่าจะเป็นเรียกว่านะ เป็นแม่ทัพของนะกษัตริย์เยโรโบอัมที่สองนะครับกษัตริย์เยโรโบอัมที่สองมีแม่ทัพนะครับลูกของตัวเองขึ้นครองราชย์แต่ว่าถูกนะเรียกว่า ถูกคนอื่นนะครับมาแย่งชิงบัลลังก์ไปและในที่สุดแม่ทัพของเยโรโบอัมที่สองก็มาช่วงชิงนะครับ บัลลังก์นี้คือในก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมนาอานะครับ ชัลลูมก็เป็นกษัตริย์ได้เพียงหนึ่งเดือนนะครับและในที่สุดนะเมนาเฮมก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนนะครับในข้อที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเมนาเฮมก็ปกครองอิสราเอลในกรุงสมาเรียสิบปีพระองค์ทรงทำสิ่งชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระยาเวห์นะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะก่อนหน้านี้นะครับในข้อที่สิบหกพูดถึงนะครับว่าชัลลูมซึ่งเป็นกษัตริย์นะครับขึ้นมาปกครองหนึ่งเดือนเนี่ยนะมีความโหดเหี้ยมโหดร้ายนะครับอย่างไรบ้างนะครับในข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าเขานะครับ สิ่งที่เขาทำในเวลานั้นเมนาเฮมโจมตีทิปสาและทุกคนที่อยู่ในเมืองนั้นและชายแดนของเมืองนั้นตั้งแต่ทีซาไปเพราะเขาไม่เปิดประตูเมืองให้ท่านท่านโจมตีเมืองนั้นและผ่าท้องหญิงมีครรภ์ของเมืองนั้นทุกคนนะครับนี่พูดถึงความโหดร้ายของนะครับ เมนาเฮมนะครับในในเวลาของชลูมในเวลานั้นนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเขาไปสู้รบปรากฏว่านะครับไม่ยอมเปิดนะเมืองให้นะเมื่อเข้าเมืองได้ก็ฆ่านะครับหญิงมีครรภ์ในเวลานั้นนะครับผ่าท้องนะครับนี่ก็เป็นการกระทำที่นะครับเรียกว่าโหดร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าแล้วก็ถูกบันทึกไว้ที่นี่นะครับหลังจากนั้นเมนาเฮมมาเป็นกษัตริย์นะครับสิบปีนะครับพระองค์ก็นะครับทำสิ่งชั่วร้ายเราจะเห็นอาณาจักรเหนือนะครับประกอบด้วยกษัตริย์ที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้าและในที่สุดนะครับการเตือนของพระเจ้านะครับก็มาถึงเขานะครับใน ข้อที่สิบเก้าบอกว่าทิกรัตปิเลเซอร์พระราชาแห่งอัสซีเรียได้ยกขึ้นมาต่อสู้แผ่นดินนั้น นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีการพูดถึงอาณาจักรอัสซีเรียนะครับในขณะที่อิสราเอลในขณะที่ยูดาห์นะครับแล้วก็นะกษัตริย์นะครับหรือว่าอาณาจักร ที่อยู่บริเวณนี้กำลังอ่อนแรงอ่อนกำลังลงนะครับปรากฏว่าอาณาจักรอัสซีเรียในเวลานั้นก็เริ่มเข้มแข็งขึ้นแล้วก็ขยายอิทธิพลนะครับมา ทางอิสราเอลนี้ด้วยเช่นเดียวกันปรากฏว่ากษัตริย์แห่งอัสซีเรียนะครับชื่อทักลัตปิเลเซอร์นะครับหรือถ้าภาษาฮิบรูนะครับจะเรียกกษัตริย์องค์นี้ว่ากษัตริย์ปูนะครับ ก็จะคุ้นเคยกับชาวยิวในภาษาฮิบรูนะครับเรียกว่าปูนะครับกษัตริย์ปูแห่งอัสซีเรียเนี่ยยกมาก็ปรากฏว่าเมนาเฮมก็ได้ถวายเงิน หนึ่งพัน ตะลันนะครับแก่ทิกลัตปิเลเซอร์นะครับเพื่อให้พระองค์ช่วยให้ท่านกุมอาณาจักรไว้ได้นะครับก็เรียกว่ามีการจ่ายส่วยนะครับให้แก่อัสซีเรียนะครับบอกว่านะโอเคเราจะขอจ่ายเงินนะครับ หนึ่งพัน ตะลันนะครับแล้วขอให้ท่านช่วยนะครับให้ตำแหน่งกับเราเพื่อเราจะสามารถที่จะปกครองนะครับอิสราเอลนี้ให้กับท่านได้นะครับเมนาเฮมก็ได้รีดเงินจากอิสราเอลนะครับจากคนมั่งมีทุกคนนะครับคนละห้าสิบเชเกลเพื่อถวายพระราชาแห่งอัสซีเรียดังนั้นพระราชาแห่งอัสซีเรียก็ยกทัพกลับไปไม่ได้ยับยั้งอยู่ในแผ่นดินนั้นก็เรียกว่าเมื่อนำมาปราบแล้วนะครับเรียกว่ายอมแล้วนะครับยอมสวามิภักดิ์ยอมเป็นเมืองขึ้นยอมจ่ายสวยแล้วนะครับก็นะก็กลับไปนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่านะครับหลังจากนั้นนะครับลูกชายนะเมนาเฮมก็ล่วงหลับไปอยู่กับบรรพบุรุษนะครับเราก็เห็นนะครับนี่เป็นครั้งแรกในสมัยของเมนาเฮมนะครับกษัตริย์เมนาเฮมที่มาเป็นกษัตริย์แล้วก็ เรียกว่าถูกอัสซีเรียเข้ามานะครับ ครอบครองนะครับแล้วก็ต้องส่งส่วยนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่เห็นนะครับที่นี่และหลังจากนั้นนะครับลูกชายของเมนาเฮมนะครับก็คือเปคาฮิยาเนี่ยนะครับก็ได้มานะเป็นกษัตริย์ครอบครองในกรุงสมาเรียสองปีนะครับอยู่สองปีพ่ออยู่สิบปีนะครับเปคาริยามาครอบครองได้สองปีทำสิ่งที่ชั่วร้ายในสายพระเนตรของพระเจ้า ก็ปรากฏว่าเปคานะบุตรเลมาริยาแม่ทัพของพระองค์ก็ได้ก่อการกบฏนะครับเราเห็นราชวงศ์ก็อยู่เพียงแค่สองนะครับ กษัตริย์สององค์เท่านั้นนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นะเราเห็นถึงความอ่อนแอของราชวงศ์นะครับของอิสราเอลนะมีการกบฏนะครับกันอยู่เรื่อยๆนะครับคนหนึ่งมาเป็นผู้นำอีกคนหนึ่งก็กบฏอีกคนหนึ่งมาเป็นผู้นำก็ถูกกบฏอีกนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวก็เห็นราชวงศ์หลายราชวงศ์เลยทีเดียวนะครับถ้าจะนับดูนะครับมาถึงเปคานี้ก็น่าจะเป็นแปดราชวงศ์แล้วนะครับถ้าเปรียบเทียบกับอาณาจักรยูดาห์ที่อยู่ทางใต้นะครับก็เป็นนะครับราชวงศ์เดียวนะครับราชวงศ์ของดาวิดโซโลมอนไล่มาเรื่อยๆนะครับนะไม่ได้มีการเปลี่ยนราชวงศ์นะครับเราเห็นถึงนะการกบฏที่เกิดขึ้นวิญญาณแห่งการกบฏต่อพระเจ้านะครับมีการสร้างรูปเคารพต่างๆนะเกิดขึ้นก็นำมาซึ่งการกบฏวิญญาณแห่งการกบฏก็มีอยู่ร่ำไปนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น ปรากฏว่าเปคาก็ขึ้นมาครองนะครับอิสราเอลนะครับแล้วก็ครองอยู่ยี่สิบปีนะครับตามพระคำของพระเจ้านะและปรากฏและพระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้ายนะและก็เห็นในข้อที่ยี่สิบเก้าบอกว่าในรัชกาลของเปคาพระราชาแห่งอิสราเอลทิกลัตปิเลเซอร์พระราชาแห่งอัสซีเรียทรงยกมายึดเมืองอิโยนอาเบลเบตมาอาคายาโนอาคาเดชาโซกิเลอาดกาลิลีแผ่นดินนัฟทาลีทั้งหมดและทรงกวาดต้อนประชาชนไปเป็นเชลยยังอิสราเอลนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นปรากฏว่านี่เป็นครั้งที่สองนะครับในสมัยของกษัตริย์เปคานะครับ อัสซีเรียก็ยกทัพมาและคราวนี้ก็ได้กวาดต้อนประชาชนไปนะครับและปรากฏว่า นะโฮเชยาบุตรเอลาก็ได้ร่วมกับร่วมกันคิดกบฏนะครับเราก็เห็นนะครับเปคา กบฏนะครับอยู่มาได้ ยี่สิบปีนะครับก็ปรากฏว่าโฮเชยานะครับก็กบฏนะแล้วก็นะ ก็โค่นนะพระองค์แล้วก็ประหารพระองค์เสียนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเราเห็นการกบฏการกบฏเกิดขึ้นนะครับออกมานะในพระคำของพระเจ้าข้อสามสิบสองนะครับพูดถึงนะครับอาณาจักรทางใต้นะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับปรากฏว่านะครับก็ หลังจากนั้นนะครับโยธามพระราชโอรสของอาซาริยาหรือว่ากษัตริย์อุสยานะครับที่เรื่องราวนี้ก็จะตรงกับในพระธรรม อิสยาห์บทที่หกข้อที่หนึ่งนะครับเมื่อเขาได้ขึ้นครองราชย์นะพระองค์มีพระชนม์ยี่สิบห้าพรรษาครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็มสิบหกปีพระมารดาของพระองค์มีพระนามว่าเยรูชาบุตรหญิงของซาโดกนะครับและพระองค์ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์นะครับนี่คือนะครับแม่ของเธอเป็นนะครับบุตรหญิงของซาโดกนะครับซาโดกก็เป็นผู้ที่นะปฏิบัติอยู่ใน พระนิเวศของพระเจ้านะครับนี่ก็เป็นผู้นำนะครับในฝ่ายวิญญาณเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นอิทธิพลนะครับที่นะนำสิ่งที่ดีนะครับมาสู่กษัตริย์กษัตริย์โยธามก็ทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้านะแต่ก็ยังไม่ได้กำจัดนะครับนะคือการเผาเครื่องหอมบนปูชนียสถานสูงเหล่านั้นนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็ปรากฏว่านะพระราชา พระยาเวห์ได้ทรงใช้เลซีนนะครับพี่น้องก็จะเห็นนะครับชื่อนี้นะครับโผล่ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะครับกษัตริย์เลซีนแห่งซีเรียนะครับก็มาสู้กับยูดาห์ในเวลานั้นนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับในการใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าแล้วก็นะให้พระคำของพระเจ้ามาสอนเรานะครับมีบทเรียนอะไรที่เราได้รับนะครับเมื่อเราไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าวิญญาณแห่งการกบฏก็เกิดขึ้นการต่อสู้ก็เกิดขึ้นนะครับนะขอพระเจ้าเมตตาอย่าให้เรามีความเย่อหยิ่งและก็พยองต่อพระเจ้านะครับขอพระเจ้าทรงโปรดสอนเราผ่านพระคำของพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้ใคร่ครวญด้วยกันนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ